เราจะไปเล่นบานาน่าโบ๊ทกันนะครับ ผู้ใหญ่ใจดี เสียให้เมื่อกี้2 ชั่วโมง 5,000 บ่าย 2แล้วตอนนี้ ไม่มีอะไรใช่ไหมไหนเปล่า ผีหนังหน้าก็ได้ เดี๋ยวผีหนังหน้าบอกว่าจะได้ไทยนี่
เอาจับตรงนี้ จับตรงนี้ เอากลับขึ้นมาต้อง ตกไหม
เอามานะ
เราต้องทำขาแบบนี้ด้วย เอาแบบเบาๆหัวนะ
บอกก่อนนะว่าถ้าทำยังไงนะ
ไปใหม่กล้อง ใส่ไปใหม่กล้อง
เน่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  ฮ่าฮ่าฮ่า
เราต้องเก่งขนาดไหนนะ โอ๊ยน้ำทะเลเข้าตา
โคตรแสบตาเลย โอ้ ลอยลอยลอย ไม่ต้องก่อไม่ต้องก่อมันไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไรมันลอย
ทำไมเราต้องว่ายไปหาเขาเหรอ ก็ไม่
<laughs> เออแสบตามากเลย เดี๋ยวเคลื่อนมันตีเข้าไปเอง <laughs>
จริงเหรอเราไม่พอ กลัวกลัวกลัว
เอาไอ้ว่ายไปใกล้ฝั่งใช่ปะ เอาไปไป เอาไว้ไป
ขึ้นเองเหรอตายแล้ว
ว่ายตามคลื่นไปเลย
ลูกปลาตกน้ำเลย
จับเชือกก็ได้ไป จับเชือกไป จับเชือกไป
ไหน
เนี่ยมันตื้นแล้วเนี่ย
เข็มปีเลย
มันได้เล่นน้ำ
ไหนไม่ถึง ไม่ถึง
ถึงแล้วถึงแล้ว
พี่ใหม่ ยังไม่ไปถึงที่ไหนล่ะ ถึงแล้ว เอาคนตัวเล็กขึ้นมาคนตัวใหญ่อย่ามา
ขึ้นมา ได้ไหมขึ้นได้ไหม
โอ้ยพี่ต้อยรอก่อน
เอาจับขึ้นไป ขึ้นไหม ขึ้นไปเออนอนขึ้นไปนอนเลยนอน จับแล้วก็นอนเลย โดดขึ้นมานอนนอนเลย เออนั่นแหละ
โอ้ยน้ำทะเลเข้าตา โอ้ย ใครเขาชี้นักหนาวะ
เดี๋ยวดูเขานะเดี๋ยวถ้าเขาเทอ่ะดูด้วย
ดูแล้วถ้าเขาเทอ่ะ
ดูนะถ้าเขาเทอ่ะ จะได้
เขาเทอ่ะโอ้
ลง
ยมา โอ้ย โอ้ยดูไม่ไหวเลย
ไหนโรงแรมเราตรงไหน อ๋อโน่น
โอ๊ย ใกล้แล้วปีใหม่หรือว่าน่าจะใกล้แล้ว
โคตรเหนื่อยเลยรอบนี้ ยังอยู่ครบนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เดี๋ยวไปเทที่นู่นได้ไหม
เดี๋ยว
โอเค ดูวิว ตอนนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้
พร้อมหรือยัง
อย่าปล่อยนะ จับแน่นๆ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  จับแน่นๆจับแน่นๆ จับแน่นๆจับแน่นๆ
จับแน่นๆจับแน่นๆ
จับแน่นๆ
โอ้ยอะไรอะไร
จับแน่นๆจับแน่นๆ
ไอ้ไม้ไปไหนอะ
ไหน ได้ ฮะ เอาไอ้ใต้นี่